ได้เลยอาจารย์
อืมนี่เห็นไหมทุกคนเนี่ยคือเขาน่ารักขนาดเนี้ยไม่ไม่ให้มาอยู่ด้วยกันได้ยังไงอะผมชอบคนอย่างนี้ด้วย ใช่ป่ะ แต่ผมว่าผมว่าผม ผมเชื่อว่ายังไงพี่ป้อเขาไม่อยู่กับเราแน่นอนทุกคน นะ ตอนที่เราชนมือกันมาเราเป็นพี่น้องชนเราชนมือกันแล้ว
อ่าอาจารย์นี่เนาะ
เนี่ยชอบทุกคนก็ชอบนะที่ผมมาพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็ไม่ พี เค กับผมอยู่ได้แหละ ขอบคุณมากครับพี่ป้อเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ
โอเคเราไปตุ้งติ้งกันก่อน
ครับผมสามสิบเจอกันนะครับ
โอเคสามสิบครับผมมาถึงกี่โมงผมต้องถึงกี่โมงอาจารย์
ครับผม เราเริ่มซ้อมหกโมงเย็นครับ
หกโมงเย็นนะครับผม
ครับผม
โอเคแล้วผมออกจากเที่ยงเลย
ครับผมโอเคครับ
โอเคครับ
ครับเจอกันครับ เขาน่ารักเขาแบบเขาเป็นคนน่ารักดีเลยอ่ะเป็นคนแบบใจเป็นคนใจดีใจกว้างและพูดจาไพเราะและผมที่สำคัญเลยเขาเป็นคนเจียมตัวเขาเป็นคนเจียมตัวคือเขาจะถ่อมถ่อมตัวตลอดเขาจะถ่อมตัวตลอดซึ่งเขามีดีมากๆนะเขามีของดีในตัวเองเยอะมากเวลาผมชมเขาเขาจะแบบโอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ผมชอบทำงานกับคนแบบนี้ผมชอบ ชอบ ชอบได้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 พลังบวก แล้วก็ชอบคนที่มีพลังบวกเนี่ย energy แบบนี้อะไรเงี้ย ใช่ครับตาปอน่ารักมาก <coughs> ใช่ครับผมใช่ครับสวัสดี สองพันเก้าร้อย คนด้วยนะครับสวัสดีครับคุณบายสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับก็ฝากระบบติ้งต่อนะครับผมระบบติ้งอันนี้นะครับที่ทุกคนเห็นข้างบนนี้นะครับแนทจะรวมไปติดรางวัลที่งานของมิสซิวาวในวันที่สามสิบเอ็ดนะครับฝากทุกคนให้ระบบติ้งกันด้วยนะ ฝากเอ็นดูแนทด้วยนะครับฝากเอ็นดูแนทด้วยนะ ฝากรักแนทด้วยนะครับ ขอบคุณน้องพรณภานะที่ติ้งมาสิบห้าติ้งเลยพี่ว่าแล้วแต่หนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยสองหนึ่งร้อยสามหนึ่งร้อยสี่หนึ่งร้อยห้าอะไรเงี้ยคือน่ารักมากๆคือเหมือนแบบ